ไปมันมาวงเธอลั่ล่ลมบนนี่ยังดเออบอนีขอยูซือคือมอสแนงมอสแนนตละนาดแพู้ดีค่ะคูวิทเมาแล้วนอนคูวีวะเมาแล้วตีนเมาแล้วรั่วมาแล้วรั่วค่ะเช่อเลยาทเชื่อัวงอกคือสั่น โกกคือสนนในมันหนาวมันบ่กูดยินงยบาโก้มันหนาวเน่ยมันหนาวเรื่ยวหดตัมันหนาวเรื่องเป็นพราะันมันคะ่วยบนอพ่รทักก่อนเลยไม่ได้ก้องให้อ อย่าให้คือทอริงอ้าวกินพากพี่าติมาโตทนึ่งทำมาโตท้องวายอยู่เผื่อวีไม่ดีจกใจได้ขนาเดี๋ยวเนี้ยไปร่ำร้องเขา